วันนี้มาแล้วมาหาน้องหมา
เขาปลาร้า
ปราสาทกับบ้านไร่มันคนละทิศกัน
เพื่อนลูก
นี่เลย
เพื่อนเพื่อน
ไข่คลุกข้าว ว่าไง ลูบี้ ลูบี้เป็นแขกของเรา น่ารัก
ไปแอร์ห้องนี้มันเย็นอ่ะพี่
เย็นมาก
มุมนี้ไง
ฮะแปลว่ามุมนี้มันทิศอะไรพ่อ
โอ้ยกินกันใหญ่มาสองตัวตัวแรกกลับไปแล้ว
เออป้าดูทิศให้หน่อยดิบ้านนี้ มือถือมือถือป้าก็ได้
ทิศ ทิศที่มีแอร์ต่อ อารมณ์
เออนั่งนะนี่หน้าใครเอ่ย
มาแล้วเจ้าผอม อืม รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้กินข้าว
สามสี่ห้าหกเจ็ดกี่อันวะ
เจ็ดตัว
อ่านี่แปด
นี่เลยข้าวกับไข่ ให้น้องหมา
หนึ่งหกเจ็ด
อันไหนน้อยอันนี้
สี่
เอาไหม
อีกตัวนึงอยู่บันไดอ่ะมันไม่ขึ้นมา
เอาไหม
แต่เดี๋ยวได้อาหารมาเรื่องมันขึ้นมา
จอยเอ้ยลูก จอยมีเหตุไม่ยอมให้จับอ่ะ จิ้งจอกอย่าแย่งน้องนะนี่ อืม
จิ้งจอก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 นี่ขึ้นมาแล้ว
เอ้าทำไมมันแย่งกันน่ะเจ๊เอา
เอา นี่นี่เอา อะไร
วางวางไม่งั้นมันไม่กิน
อ่ะ นี่นี่นี่ มานี่มานี่ อ่ะมานี่
นี่หนูอยู่นี่ไงลูก
นี่เออมันมาละกินละ
โอเค
จอย
ส่วนไอ้จิ้งจอกงงมันจะกินของใครวะ
เจ๊เอาให้จิ้งจอกสักอันนึง อันนี้เอาไปเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตัวอื่นก็มา เห็นไหม เอาจิ้งจอกลูกอ่ะ ไม่ต้องกลัว
ต้องวาง
เอา
กินทั้งหมด
ดีแล้วพี่ดินโอ้ตรงนี้กินไวจริง
ก็บอกแล้วหมดแล้ว ถ่ายตัวนี้ป้าตัวนี้ ใช่
เดี๋ยวเทให้อีกรอบก็ได้ ตัวผอมอ่ะ
พี่ดินตัวใหญ่หมดนะ
มันกินเร็วอยู่นะ
มานี่
แต่มันม่วนกินเนี่ย
มานี่ นั่งลงนั่ง นั่งไม่ไปกวนเขามันเจเอามาวางให้มันอีก ให้จิ้งจอกอันหนึ่งให้จิ้งจอกอันหนึ่ง
เอาถุงนี้ไหม
มานี่เร็ว
ได้กินเนี่ยพี่จิ้งจอกจิ้งจอก
โตโตมานี่มา มาลูกมา
ป้าวางให้มันดิสูงจิ้งจอก
จิ้งจอกจิ้งจอก จิ้งจอก
วางแล้วไปเลยไม่งั้นมันไม่กล้ากิน
ป้าอย่าไปมันไม่ใช่หมาบ้านเรา
เจ้านี่
วางแล้วจะไปอยู่กับมัน
เจ้านี่ไม่ยอมนะ อ้าวเจ้านี่ไปกินของ
มันกินเยอะแล้วอ่ะกินตอนแรกถ้วยหนึ่งจำได้ไหม
มันถึงตัวใหญ่เขาเข้ามาขุดบ้านพี่อยู่เลย
นี่ไง หมาเข้ามาขุด
ขุดทำไมอะพี่
บางทีเขาเข้ามาเล่นแล้วเขาก็นอนไงเฮ้ยเฮ้ยมานี่
มันจะได้เย็น
มานี่มานี่
อยู่นี่อยู่นี่เอาฉีกหน่อย
มานี่ มานี่เรา เอ้าเขาอิ่มแล้วมั้งเขาอิ่มแล้วล่ะรัน
อ๋อเหรอเขาอิ่มเลย
มันติดคอเห็นไหมอุ้ยตัวนั้นติดอ่ะ
ตัวไหนติด
ตัวเล็กๆอ่ะ
อ๋อตัวที่มีก้างอะเหรอ ที่มันผอม
เอา รันเข้าไปเก็บอันนี้อันนี้ยังไม่โดนหมากินเก็บไว้ก่อนรอรอให้มันผอม
มีสองอัน
หมาจิ้งจอกมองใหญ่เลย
จิ้งจอกไม่กล้ากินแล้ว เอ้ามันติดมันอะไรติดเขาอ่ะ ไข่เห็นไหมพี่บอกแล้วไข่ติดคอเขา
อ๋อเหรอพี่พิม
อืม ตอนนั้นเขาก็สำลักอาหารเม็ดเขาไม่เคยได้กินไง
หรือเขารีบกินแน่เลยพิมว่าพี่พิม
มานี่แล้ว นี่ หมาเนี่ยแย่งน้องกินตลอดเลย มานี่นี่ของตัวเองอยู่นี่ หมด
อืมวิมันกลัวพี่ทิมเลย
ใช่ เอาลูกมา
นี่ก็เดินทั้งวัน เหนื่อยเหนื่อยแล้ว
พี่กินน้ำตลอดเวลาเลยลูก พี่มันกินน้ำตลอดเวลาเลย กินน้ำตลอดเวลาเลย ฟ้าไม่มากินชาเหรอ กินก่อน แก้วอ๋อแปะอ๋อแก้วเดียวพออืม
ใช่ น้ำเปล่าดีที่สุดเลย เออ
อืมรอเขาเนี่ยเขาเพิ่งมา
ด่างเกินเออเออด่างเกินก็ไม่ดี
กิน
เอ้ยหยุดหยุด ไม่นะ
เยี่ยม
เดี๋ยวให้อาหารกินนะรอก่อนรอก่อน
อ๋อมีไฟเบอร์
เออ ผักปั่น
อ๋อใช่
อืม
อืม
โปรตีน
อ่าเนื้อสัตว์แต่ไม่ค่อยกินนะ
นี่ จ่าฝูง ไม่นะ ให้เขาอยู่ด้วย